มีผู้ป่วยสุรายาเสพติดในห้องจำนวน 8 ราย ซึ่ง 1 ใน 8 รายนั้นนะครับ เป็นผู้ป่วยอายุ 45 ปี ผู้ป่วยชาย มีประวัติดื่มสุราเรื้อรัง และอยู่ในระยะถอนพิษสุรา แสดงอาการสับสน หลงผิด หงุดหงิด และมีพฤติกรรมก้าวร้าว ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดณเวลา 12 นาฬิกานะครับ ซึ่งในเวลานี้พยาบาลบางส่วนกำลังรับประทานอาหารกลางวัน จึงทำให้มีเจ้าหน้าที่นะครับเหลือไม่มากนะครับที่ให้การดูแลคนไข้อยู่ภายในหอผู้ป่วยนี้นะครับ
หมอ
ผู้ป่วยนะครับเริ่มมีอาการถอนพิษสุรารุนแรงขึ้นนะครับ โดยมีอาการสับสนหลงผิดนะครับ คิดว่าจะมีคนมาทำร้าย และเดินกระวนกระวายครับ
ใครนี่ ไผนี่ มีเหล่าบอ มีเหล่าบอ
คุณชอบอยากได้เหล้าเนาะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟัง
อยากกลับบ้านครับหมออยากกลับบ้าน
อ๋อ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
ค่ะอยากกลับบ้านดิฉันเห็นใจคุณมากที่คุณอยากกลับบ้านนะคะ
อยากกลับบ้าน
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ
ไผมาเห็นยังนี่โอ้ย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะคุณช็อกคุณช็อกคะ
โอ้ ย โอ้ ย
เรากำลังช่วยคุณอยู่นะคะใจเย็นๆนะคะ
เขาที่ขาผมแล้ว
อย่าดิ้นนะคะอย่าดิ้นนะคะตอนนี้ทุกๆคนช่วยคุณอยู่
เขาที่ขาผมแล้ว
ขอเชือกค่ะ
พูดแล้ว
ใจเย็นๆค่ะคุณช็อกคะใจเย็นๆค่ะเรากำลังช่วยคุณอยู่นะคะทุกๆคนช่วยคุณคุณจะปลอดภัยนะคะนอนนิ่งๆนะคะตอนนี้เรากำลังดูแลคุณอยู่นะคะคุณจะปลอดภัยนะคะ
ดูแลอีหยังตายแต่เลย
ไม่ตายไม่ตายนะคะใจเย็นๆนะคะตอนนี้เราขออนุญาตผูกมัดคุณไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะตอนนี้ขออนุญาตผูกมัดนะคะแล้วเราจะพาคุณไปที่เตียงนะคะตอนนี้สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะใจเย็นๆนะคะ พร้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณขึ้นเตียงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ถึงตอนผูกมัดนะคะเราก็จะผูกมัดคนไข้ไว้กับเตียงนะคะแล้วก็รายงานแพทย์นะคะเพื่อที่จะพิจารณาขอในเรื่องของยาฉีดนะคะเพื่อสงบอาการนะคะแล้วก็นำผู้ป่วยเข้าไปดูแล ในส่วนของการดูแลใกล้ชิดนะคะเพราะว่าผู้ป่วยได้รับการผูกมัดนะคะซึ่งผ้าที่เราใช้ผูกมัดนะคะต้องใช้จากวัสดุที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็มั่นคงแข็งแรงนะคะโดยมีรูปแบบในเรื่องของผ้าผูกมัดที่เป็นมาตรฐานนะคะ ในกระบวนการของการผูกมัดแล้วก็การดูแลผู้ป่วยหลังผูกมัดนะคะเราได้นำเสนอไปเรียบร้อยแล้วในช่วงของการฝึกปฏิบัติในวันแรกนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ ผูกมัดผู้ป่วยได้อยู่ทั้ง4ระยางนะคะทั้งแขนทั้งสองข้างและก็ขาทั้งสองข้างนะคะโดยท่าในการผูกมัดนะคะจะเป็นท่าที่ ไม่ฝืนกับคนไข้แล้วก็ไม่ได้ทำให้คนไข้ได้รับบาดเจ็บนะคะ พอผูกมัดคนไข้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะให้พิจารณาในเรื่องของการให้ยาฉีดได้นะคะ
โอ๊ย เอาไปไหนนี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา เอาไปไหน
ค่ะ
โอ้ย
ค่ะสำหรับเคสที่ผู้ป่วยมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะก็ขอนำเรียนให้ทุกท่านในการซ้อมแผนแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ณสถานที่นะครับณหอผู้ป่วยอายุรกรรมชั้น 4 นะครับมีผู้ป่วยชายอายุ 40 ปีมีประวัติใช้สุราและสารเสพติดมารับการรักษาด้วยอาการปวดท้องซึ่งอาการนั้นอาจจะเกิดจากตับอักเสบแผลในกระเพาะอาหารหรือจากการใช้สารเสพติดระหว่างให้ประวัตินะครับพบว่าผู้ป่วยแจ้งว่าไม่มีญาติมาเฝ้าเพราะมีปัญหาทะเลาะกับแฟนก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลระหว่างอยู่ในหอผู้ป่วยผู้ป่วยแสดงสีหน้าเศร้าแยกตัวและไม่คุยกับใครครับ
มาจับหมอมาส่งไว้ใครเนี่ยคนเดียวเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งผมอยากตายแล้วไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยเอาไว้ขังไว้คนเดียวทำไมอ่ะ
คุณนนท์คะดิฉันเป็นพยาบาลที่ดูแลคุณนะคะคุณนนท์ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆคุยกับพยาบาลก่อน
ผมอยากตายแล้ว เหนื่อยกับชีวิตแล้วอยู่ไปก็ไม่มีค่า
โอ้คุณนนท์รู้
ไม่ต้องมาจับผมออกไปเลย
ตอนนี้คุณนนท์กำลังรู้สึกว่า เศร้าเสียใจเนาะ
ไม่มีใครรักผมแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้พยาบาลฟังหน่อยได้ไหม
ไม่มีแฟนครับแฟนทิ้งไปแล้ว
ใจเย็นๆนะคะ ดูคุยกับพยาบาลทางนี้ค่ะแฟนทิ้งเนาะรู้สึกเสียใจมากเลยเนาะ
อยากตายครับตอนนี้ไม่อยากอยู่แล้ว
พยาบาลเข้าใจค่ะเวลาที่เราสูญเสียอะไรบางอย่างเราก็จะรู้สึก ไม่สบายใจรู้สึกเสียใจเนาะค่ะ ใจเย็นๆค่ะมองมาที่พยาบาลเนี่ยค่ะคุยกับพยาบาลคุณนนท์คะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะคุณนนท์หันมาหาพยาบาลนี่ค่ะคุยกับพยาบาลนะคะ
ครับผม
อย่าทำแบบนั้นค่ะมันอันตรายคุณนนท์ถอยลงไปก่อนอีกนิดนึงค่ะ <laughs>
โอ้ยอยาก ตายเออ โอ้ยตายแล้ว
คุณนนท์ใจเย็น ผู้ป่วยข้างๆนะคะผู้ป่วยข้างๆช่วยดูนิ่งๆนะคะตอนนี้พยาบาลกำลังช่วยคนไข้อยู่นะคะใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะคุณนนท์ใจเย็นๆนะคะไม่มีใครทำอะไรคุณนะคะตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยคุณอยู่นะคะ
จับเผาเลยอยากตาย
ค่ะ เคาะ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรนะคะเราจะช่วยให้คุณปลอดภัยนะคะ
มัดผมทำไมอ่ะ
เรามากันหลายๆคนนี่เราเป็นห่วงคุณนะคะใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะทำใจให้สบาย
ตายแล้วไม่อยากอยู่แล้ว
พร้อมไหมคะพลิกกลับคืนค่ะ
โอ้ย
ผู้ป่วยคนอื่นๆนะคะช่วยอยู่อย่างสงบข้างๆนะคะห้ามถ่ายรูปนะคะขออนุญาตนะคะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังช่วยคนไข้อยู่นะคะ
โอ้ย
หนึ่งหนึ่ง สองสาม เดี๋ยวก่อน พร้อมก่อนค่ะพร้อมก่อนพร้อมก่อน คุณนนท์ช่วยเราช่วยพยาบาลยกหน่อยนิดนึงค่ะ โอเค
โอ้ยสายมีแห้งไหล ไหนเนี่ย
เอา
โอ้ย ร้อนสุดเลย โอ้ย
ขอผ้าผูกมัดค่ะช่วยหน่อยค่ะ ในส่วนของคนไข้ที่มีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองนะคะโดยมุ่งหวังที่จะให้ตัวเองเสียชีวิตก็ถือเป็นคนไข้ที่มีพฤติกรรมรุนแรงอีกประเภทหนึ่งนะคะเป็นการก้าวร้าว จะทำร้ายตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรวบตัวนะคะเราก็จะกระทำอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะซึ่งอาศัยในช่วงที่เราเจรจากับคนไข้นะคะ คนไข้ที่มีอารมณ์ในเรื่องของเศร้าในเรื่องของความคิดที่อยากตายนะคะก็จะใช้การเจรจาช่วยชะลอไว้ก่อนชะลอเพื่อสำหรับรอทีมเข้ามาช่วยนะคะการเจรจาจะสำคัญในคนไข้กลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องของอารมณ์นะคะ
โอ้ ย เฮ็ดแห้งหลาย โอ้ย มันหยังเนี่ย
หลังจากนั้นทั้งสองกรณีนะคะไม่ว่าจะเป็นก้าวร้าวทำร้ายคนอื่นหรือว่าก้าวร้าวทำร้ายตัวเองนะคะเราก็จะพิจารณาให้ยาทั้งสองกรณีแล้วก็ผูกมัดแล้วก็นำผู้ป่วยไปดูแลอย่างใกล้ชิดตามมาตรฐานในเรื่องของการผูกมัดผู้ป่วยนะคะ คนที่ควบคุมผู้ป่วยนะคะจะ ออกจากผู้ป่วยจนเมื่อเรามั่นใจว่าคนไข้ได้สงบแล้วไม่สามารถดิ้นได้แล้วนะคะก็จะเห็นว่าอาจารย์พยุงศักดิ์ยังคุมอยู่ที่บริเวณช่วงเข่าคนไข้นะคะเวลาที่เราจับคนไข้นะคะเราจะ support ตามข้อต่างๆนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ค่ะ สำหรับใน scenario ในเคสที่2นะคะก็ จบลงด้วยดีนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ